สำหรับเอกสารหมายเลข ศูนย์สี่ นะครับ เราต่อเนื่องกันเลยนะครับ เป็นใบคำอธิบายรายวิชาที่คุณครูปรับปรุง ใบนี้จะมีความสำคัญสำหรับคุณครูนะครับ เพราะเป็นการแสดงว่าคุณครูได้มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรรายวิชา โดยแบบฟอร์มจะเหมือนกับเอกสารหมายเลข ศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยเรามีเงื่อนไขว่ารายวิชาหรือว่าเนื้อหารายวิชาส่วนใดที่คุณครูนั้นปรับปรุงรายวิชา ให้คุณครูใส่ข้อความสีแดง บริเวณที่คุณครูเพิ่มเติมจากคำอธิบายรายวิชาที่หลักสูตรกำหนดนะครับ ปฏิบัติทั้งรายวิชาทฤษฎีและรายวิชาปฏิบัตินะครับ ในการพิจารณาว่าคุณครูจะปรับปรุงรายวิชาหรือเพิ่มเติมเนื้อหารายวิชาอะไร ก็นำข้อมูลมาจากเอกสารหมายเลข ศูนย์สอง และเอกสารหมายเลข ศูนย์สาม ครับ ซึ่งเราไม่ได้ไปปรับปรุง อ่า เราไม่ได้ไปปรับปรุงหรือปรับหลักสูตร แต่เพียงเราเพิ่มเติมนะครับ เนื้อหาหรือเพิ่มเติมหัวข้อเรื่องที่คุณครูนั้นอยากจะเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะครับ ที่ อ่า เป็นไปตาม อ่า เป็นไปตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปหรือเป็นไปตามสถานประกอบการกำหนดนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ในใบเอกสารหมายเลข ศูนย์สี่ นะครับ คำอธิบายรายวิชาปรับปรุงครับ